สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้จะมาพูดถึง anatomy ของนางคนนี้กันนะครับผมซึ่งนางคนนี้เขาเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับในรูปเป็นหนึ่งนะครับนี่เลยครับทุกคนนี่รูปตามที่รูปขึ้นนะครับนี่คือนางคนนี้นะครับผม นางมีชื่อว่าเลิฟลี่นะฮะทุกคนนะ ซึ่งนางเนี่ย นางเป็นหุ่นยนต์นะครับผมทุกคน ใครยังไม่รู้นะครับผมหุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์นางเป็นไซบอร์กโอเค ก็คือวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับ anatomy ของนางกันซึ่ง นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะทุกคนไอสิ่งที่อยู่ตรงหัวนั่นแหละ นั่นคือทุกคนแปลกใจว่ามันทำไมมันถึงมันเหมือนกับหมวก ทุกคนจะดูมันเป็นหมวกนะกันแต่ความเป็นจริงตัวละครทุกตัวของตัวละครมนุษย์ทุกตัวที่ผมวาดเนี่ยมันไม่มีหูด้วยซ้ำที่ผมวาด เพราะขี้เกียจด้วยแหละ แล้วก็ผมใช้ไอ้นั่นอ่ะไอ้ตรงที่อยู่บนหัวนั่นแหละใช้แทนเป็นแบบเสาอากาศในการได้ยินเสียงมันเสาอากาศรับเสียงได้ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมวงไว้ให้ทุกคนนะเดี๋ยวผมวงไว้ให้นะ โอเคทุกคน นี่คือหูของนางนะทุกคน ไอ้นี่ ไอ้ทำไมนางชอบทำผมทรง twintail ตลอดตอนที่ผมวาด นั่นคือมันเป็นเอกลักษณ์ครับผม มันก็คือเอกลักษณ์ของนาง นางชอบทำทรงผมแบบ ไอ้เนี่ยไอ้ twintail อะ แล้วก็หางของนางก็คือเมกะกอดซิลล่าชัดเจน นางถูกสร้างขึ้นมาจากโลกอนาคตนะทุกคน นี่คือตามประวัตินะ ตามประวัตินางถูกสร้างมาจากมิติอื่นนะไม่ได้มาจากมิติของเรานางคือหุ่นยนต์จากมิติอื่นนางไม่ได้อยู่ในมิติของเรานะทุกคนอย่าสับสนนะทุกคนนะ นี่คือเมกะกอดซิลล่าอีกมิติหนึ่ง ที่ผมออกแบบเอาไว้ นะทุกคนนะ แล้วก็มาถึงอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมผมถึงชอบวาดรูปวาดนางออกมาให้เหมือนให้มี ไอเนี่ยให้มีไปชุดนักเรียนให้นางใส่ชุดนักเรียนสาเหตุก็เพราะว่ามันวาดง่ายครับชุดนักเรียน ไม่ต้องคิดอะไรยากไม่ต้องว่าไม่ต้องอะไรยากมากคือผมไม่ชอบวาดแบบชุดอยู่บ้านชุดอะไรพวกนี้ของนาง คือมันดูแบบธรรมดาไปอ่ะชุดอยู่บ้านอ่ะ คือมันจะมี2ชุดด้วยสำหรับนางที่ผมเคยออกแบบไว้ก็คือไอ้ชุด มายากลชุดนักมายากลก็คือชุดสีออกแดงๆส้มๆมันแหละ แล้วก็ชุดอีกอันก็คือชุด ไอ้ชุดนักเรียนอันนี้แหละครับผมที่ขึ้นตามรูปอยู่นะชุดนักเรียนเนี่ยอันนี้เลย และธีมหลักตรงตัวของนางเนี่ยนางมีธีมหลักตัวสีของนางเนี่ยนางจะมีออกสีน้ำเงินนางจะมีสีน้ำเงินก็คือตรงกระโปรงและโบ สีดำก็คือตรงบริเวณผม แล้วก็สีฟ้าครับผมส่วนใหญ่สีฟ้าสีเทาอะไรพวกนี้ นั่นแหละคือธีมหลักที่นางชอบแบบนี้เป็นสีหลักของนางที่นางชอบที่ผมชอบวาดนางอ่ะ คือนางมีสีออกฟ้าก็คือพลังสีฟ้านี่ ผมเอาแรงบันดาลใจมาจากรูปรูปหนึ่งของเมกะก็อดซิลล่าใน Ready Player One จากเกมไคจูจากแบบไคจู Universe ที่ผมออกแบบเอาไว้ที่ผมได้ทำการแต่งสีมันมาเป็นสี Atomic Power ได้ทำการได้ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะทุกคนนะไอ้รูป Atomic Power RPO เนี่ย ทุกคนนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้โอเคเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้เลยเดี๋ยว และนี่เป็นสาเหตุทำไมผมถึงเอาเมกะก็อดซิลล่าตัวนี้มาทำเป็นตัวละครของตัวเองนะฮะเพราะด้วยความเท่ของมันแล้วอย่างเช่นรูป background ข้างหลังนั่นแหละครับผมนั่นแหละครับเมกะก็อดซิลล่าตัวนี้คือผมชอบเมกะก็อดซิลล่าตัวนี้มากเพราะว่าเรื่องดีไซน์หน้าตาที่เท่ คือมันเหมือนไดโนเสาร์อะทุกคนคือตอนนี้ไคจู Universe กลับมาเปิดแล้วทุกคนจะกลับมาเล่นก็ได้นะทุกคนคือยังไม่แต่ว่าผมรอ RPO remodel อยู่ตอนนี้ คือมัน remodel แบบเป็นตัวละครอื่นไม่ใช่ที่ไม่ใช่เมกะก็อดซิลล่า คือก็ถ้าเข้าใจครับผมว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนี้พูดถึงเกมมามากพอละ ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แต่ตามความเป็นจริงเนี่ยนางชอบแต่งชุดนักเรียนมากๆทุกคนคือชุดนักเรียนที่นางชอบใส่เนี่ยนางใส่นอนตลอดทุกครั้งนะเวลานางไปนอนเนี่ย คือนางยังถือว่านางยังเป็นมนุษย์อยู่เพราะนางเป็นไซบอร์กนางไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เต็มตัวถ้าหุ่นยนต์เขาจะไม่นอนนะ หุ่นยนต์ต้องมีการพักเบรกบ้างอะไรพวกนี้แหละแต่จะไม่มีการนอน แต่เนี่ยนางยังนอนได้เพราะนางเป็นไซบอร์กไงนางยังมีความเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ ก็นั่นแหละครับผม คือนางชอบแต่งชุดนักเรียนแบบนี้ก็เพราะว่า นางชอบไปหาโรงเรียนอยู่พออยู่โรงเรียนนางไปได้สักพักหนึ่งนางก็จะระเบิดทิ้งไม่ใช่อะไรหรอกครับผม นางโดนเพื่อนผู้หญิงที่โรงเรียนบูลลี่บ่อยๆก็เหมือนกับตัวผมในชีวิตจริงนั่นแหละถูกเพื่อนบูลลี่บ่อยๆจนจะเป็นเหี้ยจนจะเป็นอะไรอยู่ไม่ได้เลย คือโคตรเหี้ยจัดอะสัตว์โคตรเหี้ย โอเคมาพูดถึงพลังของนางเลยดีกว่าพลังของนางมีอะไรบ้างพลังของนางนั้นมี Finger Missile missile จากนิ้วมือ missile นี้สามารถเปลี่ยนนิ้วมือของนางให้เป็น missile ได้ อย่างหนึ่งมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ missile มันจะเป็นเลเซอร์ที่นิ้วมือครับผม ต่อมาครับผม ลมหายใจ atomic เราจะเปรียบกับก็อดซิลล่าเลยครับผม อันนี้ลมหายใจ atomic อีกอันหนึ่งครับผม ก็คือเวลานั่นคือ ultimate beam ของผมถ้าไม่ตายของนางนั้น นั่นแหละครับผม ultimate beam ของนางเนี่ยก็คือลำแสงแช่แข็งของคิริวนั่นเอง ลำแสงแช่แข็ง Absolute เหมือนกับ Absolute Zero อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะทุกคนนะไอ้รูป Absolute Zero ของคิริวเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้โอเค แล้วก็พลังอีกอันหนึ่งของนางก็คือนางมี ลำแสงตรงบริเวณฝ่ามือ คือนางมีดวงรูยิงลำแสงตรงฝ่ามือด้วยแต่ผมไม่ได้วาดเอาไว้ให้ คือที่ผมคือไม่ใช่หรอกผมเกลียดวาด ลำแสงตรงฝ่ามือเนี่ยนางจะปิดเอาไว้ครับผมนางจะปิดรูเอาไว้ครับผมลำแสงที่ฝ่ามือนางจะปิดเป็นรูปิดรูเอาไว้ แล้วนางก็ใช้ในเวลาฉุกเฉินนะครับผมลำแสงนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นฮิลได้เปลี่ยนเป็นสามารถฮิลได้ทำลายได้ ซึ่งพลังนี้เนี่ยผมเอามาจาก RPO ในเกม ARK นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมซึ่งมันเป็น mod RPO มันเป็น mod เมกากอดซิลล่าในเกม ARK เป็น mod ของ RPO นั่นแหละ เป็น mod เมกากอดซิลล่าใน Ready Player One นั่นแหละครับผม ที่อยู่ในเกม ARK ซึ่งจะมี skill ต่างๆที่ไม่เหมือนกันในหนัง เช่น เปลี่ยนมือเป็นปืนได้ มีลำแสงตรงฝ่ามือครับ แล้วแม่งก็เวอร์ตามแล้วแม่งก็เวอร์ชิบหายเลยลำไอ้ต้นกำเนิดของนางเนี่ยนางต้นกำเนิดนางค่อนข้างเวอร์นิดนึงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีนึงเดี๋ยว ในคลิปแยกนะครับทุกคนซึ่งคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ